มาแล้ว โอ้โห คนดู 87,000 มันเยอะไปไหมครับ อุ้ย เฮ้ยมันเริ่มมีควันนะทุกคน ต้องปุดๆใช่ไหม อ๋อร้อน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 มือไม่ลงอ่ะ มีคนบอกเก่งที่สุดเลย <laughs> ธรรมดาธรรมดาคุณแม่ก็อาจจะว่าผมอยู่ได้นะครับว่าทำไมทำครัวเลอะเทอะอย่างนี้ลูก วิน ทำไมทำครัวเลอะขนาดนี้ อูมามิ ทุกคนเรียกผมว่าเชฟวินเดี๋ยวนี้ ผมไม่ใช่น้องกระตุยธรรมดาต่อไปแล้ว โอ้ย คนดู 92,000 บ้าไปแล้ว ไม่ทันแล้วแม่ หนูหั่นไปหมดแล้ว ใส่เลยแล้ว ไข่เค็มของโปรด ฉันมาทำอะไรที่นี่ เขาจัดกันยังไงเนาะ ชึบ